สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Zanis ในตำแหน่ง offlane นะครับผม ก็คือ สาม วันก่อนนะครับที่ผมเข้าไปดูมานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้คือ สาม วันก่อนนี้ไลฟ์สดแรกเลย ถ้าใครอยากดูก็จะเป็น Zanis เกมแรกนะครับเบคอนหยิบมาเลยนะครับสำหรับมาร์กี้อ่ะเขา set rune อะไรไว้บ้างนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ rune tank หมดเลยนะครับ Golden Protect p o w e s นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพลังแฝงเนี่ย พลังแฝงนะครับ ก็จะเป็นพลังแฝงเถาวัลย์พลังแฝงเผานั่นเองอ่าแล้วก็ key key ของเขาเลยก็คือเกาะไฟปุ๊บลัดมาเป็นเจ้าตัวของเกาะสะท้อนนะครับ ลัดยังไงก็จะมีอ่าในเรื่องของเกาะไฟนะครับ จะมีเกาะไฟเล็กก่อนที่ไปเกาะไฟใหญ่นะครับ สามารถข้ามขั้นได้นะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็เราก็จะได้สองเผารวมทั้งสะท้อนนั่นก็จะได้ในเรื่องของ damage ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้เล่าก่อนเลยส่วนเลนกับจีน่าไม่ไหวไงพูดตามตรงพูดตามตรงเลย ไม่ไหวนะครับ จนกระทั่งมี item ประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อนติ๊กโจมตีมาแบบนี้สามตัวครับ รวมผมด้วย รวมผมด้วยทำเป็นเคลียร์คีตรงนี้อ่ะแต่ได้ flicker ไปฮะ ตรงนี้กำไรแล้วใจเย็นสองและอย่างเลนะครับ ตัวผมก็ต้องการ item ตัวลิงก็ต้องการ item นะฮะอันนี้ต้องรอประมาณ late เลย ไม่เลเวลสี่ว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้สวยฮะ คือเล่น rune เป็นสายแทงก็จะลำบากในช่วงแรกแบบยับยับเลยนะครับ ต้อง flicker ออก ไม่ไหวฮะ ช่วงแรกอย่าไป test กับเขานะฮะไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจริง เขาอยู่พุ่มนี้ครับเขามาเคลียร์ creep เคลียร์ creep ไวแล้วนี่ครับการ stun ได้มาสอง stack อือหือแต่ก็ยังไม่ไหวอยู่ดีนะตรงนี้ ฟาร์มยาวๆครับช่วงแรกฟาร์มยาวๆสวน แอบเจ็บนะครับแต่เรายังเจ็บอยู่กลับบ้านก่อนเลยเลยต้องเสีย wave ค่อนข้างหนักนะครับตอนนี้การเงินผม อยู่ที่โหลเลยนะครับพันสอง เรียกว่าโดนกดยับเลย รอครับอันนี้รอ creep จริงๆไม่อยากเสียเลือดละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเค ในการแข่งเขาขึ้นเป็นรองเท้าเกาะใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าการชนกับยีน่าผมคิดว่ารองเท้ากาซีซีน่าจะดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นเกาะไฟแล้วก็เกาะสะท้อนเนี่ยมันจะรับยีน่าได้แล้วนะครับ อ่าได้เกาะไฟเล็กแล้ว ตอนนี้การเงินค่อนข้างแย่เลยครับ รีฟาร์ม อีกก็จะลำบากในช่วงเคลียร์ creep เนาะใน rune damage กับ item สาย damage นะครับก็ นั่นแหละแตกต่างกันเยอะนะครับ หนีเลย หนีฟาร์มนะครับ สวยได้รถหนึ่งคัน แต่ว่าได้แข่งกับเขาชนกับฉีเออ และอย่างมัน เขียวเอาไปก่อนนะเอาอะไรได้เอาไปก่อนนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นจะใส่เลยเพราะว่า ถอยเพื่อนเอาไม่ตาย หายละ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม่ตายจริงฮะ
โจมตี
อุ้ยต้องฟิกแล้วนะ ฟิกดีกว่า ขอหนึ่งคิวโอ้โหลำบากลำบน การเงินยังไม่ได้กลับมาเป็นฝั่งของผมนะฮะ ผมยังยับแย่อยู่ก็โดนจีน่ากดยับอันนี้ต้องเดินอ้อมป้อมอีกอ้อมป้อม เสียเลือดป้อมอีก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เกือบแตกครับ เคลียร์อย่างไวไวได้เท่านี้ ไวสุดได้เท่านี้ มา ผมคิดว่าผมคิดว่าเราได้แล้วว่ะเดี๋ยวรอเกาะเกิดเอ้ยรอเกาะสะท้อนก่อนแล้วกันนะครับ เกาะเกิดเฉย เอาเกิดมาทำไมก่อนช่วงต้นเกม มือหนึ่งชาร์จ ยังยังรอเกาะสะท้อนก่อนนะ มีเกาะท้อนนะสู้ได้เลย อันนี้เรื่องจริงมีเกาะท้อนสู้ได้เลย มาแล้วว่ะเมลออฟเพนแกจะได้รู้ความเจ็บปวดของฉัน ว่าแกกดมาแกกดฉันมาหกนาทีเนี่ยมันเป็นจังไหน สอง stack สอง stack สอง stack ก็เพียงพอ เจอเผากับสะท้อนเข้าไปฮะ damage เราพังพวด หน้าชุดชุดนี้ เริ่มนะครับ เราเริ่มสู้กับยีน่าได้สบายๆแล้วนะครับ ขอแค่สองไอเทม อย่างนี้พอเราจะข้ามขั้นนะครับ ตีป้อมไปเลย เคลียร์ได้เคลียร์ครับ ตอนนี้เคลียร์ได้เคลียร์ มาครับ เทสกับสายแท้งเอาไปครึ่งหลอด โอ้ my god โอ้มานาหมด โอ้โดนภาค ไม่เป็นไรครับ ดึง แทงเข้ามาก็ได้ฮะ โอเค
ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่ถ้าจะเล่นจริงๆก็ บอกเลยว่าแอบลำบากนะครับ ในการ solo rank แอบลำบากลำบนเลยนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
แทงตีเข้าบอกเลยว่าตีแทงสู้หน่อยเพื่อน นั่นแหละปตีแทง ตอนนี้ธงแทงก็เข้านะครับ ครึ่งหลอดการันตีครึ่งหลอดเลยอันติยืนแช่นะครับ
โจมตีโจมตี Dark Slayer
ถ้าเรากดตอนที่เรา stun ได้สำเร็จก็ได้สอง stack นะครับ พวกสโลง slow ได้หนึ่ง stack เนาะ จากที่เล่นมานะครับ มาแล้วก็ผมข้ามขั้นเป็นดิวิเชอร์เลยผมยังไม่ขึ้นเกาะไฟนะครับเกาะไฟเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเพราะว่าผมเนี่ยจนจนตั้งแต่ต้นเกมนะครับ มัน ตาม item เขาไม่ทัน ก็เลยขึ้นเป็นเกาะไฟเลยก็พอ
ของเราถูกโจมตี
แล้ว flicker มาแล้ว อุ้ย flicker ช็อตนี้ดิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เรียกได้ว่า ถ้าเรามีดาบแดงเมื่อไหร่ รู้เรื่องไง จะแรงกับพวกตัวบางๆ ตัวแข็งๆก็ ต้องใช้เวลาตีหน่อย ต้องใช้เวลาตีหน่อยนะครับ ส่วนพวก rune ผมคิดว่าเขาเอามาเล่นสายค้ำเออ สายค้ำใน patch นี้ค้ำก็ได้นะครับ ตีก็แรงในตอน ulti ดีทั้งสองแบบ แต่เรื่องข้อเสียของ ซานิกมันตั้งแต่แรก ๆแล้วนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวหรือว่า อะไรมันเชื่องช้านะต้องมี flicker ถ้าไม่มี flicker ก็อาจจะฆ่าเขายากนะครับตัวตัวแบบบุ๊บวับบุ๊บวับอย่างยีน่าเอยนะครับ เอเลนดอร์อย่างเงี้ยฆ่ายากนะครับ ถ้าไม่มี flicker นี่เอาแทบตามไม่ได้เลยแล้วกัน เรียกได้ว่ายากอะ ฟาร์มก่อนนะฟาร์มต่อ เหมือนเพื่อนจะเล่น ก็แอบห่วงอยู่ แต่ก็เปิดเลย แต่ก็เปิดเลย มาทันอยู่อะแต่ว่าสับ ต้นไม้ ต้นไม้เอาไปครึ่งหลอด สวยครับณจุดจุดนี้ ฟาร์มอย่างเตื่องนอก แอบเล่นยากอยู่นะเอาจริงเล่นยากมากเลยครับ ถ้าไม่ได้แบบเป็นทีมมาเป็นทีมคือเล่นโคตรยาก แล้วปิดแน่นอนลิกเตอร์อ้อมอ้อมแบบไกลด้วยตรงนี้ปิดแปะตัว ฟาร์มกลับมาแล้วการซีซีเรียบร้อยครับผมไม่ได้การซีซีล้างล้างสถานะเลย ก็ห้อยไว้แบบห้อยไว้อย่างนั้นนะเพราะการเงินเรามันช้าแล้วนะครับเกาะไฟห้อยไปอย่างนั้นเลย ถ้าการเงินมันแบบ เท่าๆกันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าผมรวยแล้วนะแต่ว่าข้ามขั้นไปเลย <laughs> รวยสุดในทีแล้วแวะไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ หาจังหวะเขาหลุดบ้างอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้จีน่าไม่เล่นกับผมแล้ว ได้สอง item อะได้เกาะไฟเล็ก เกาะสะท้อนเรียบร้อยเลยครับสู้ได้เลย อืมเราจะเอาตัวหลังแล้ว flicker ตามไปเลยครับ โอ้โหไม่มี stun แบบนี้ลาก่อนแล้วกันเอาอะจังหวะหนึ่งลุมสามแล้วตบเข้าไป สไลด์แต่ว่าไม่รอดฮะ ตรงนี้ตาย โอ้ตายหมดทีม ยกทัวร์อ้าวทัวร์ยกแก๊งห้าตัวเรียบร้อยฮะ โอ้โหแล้วดู อืมเป็นใครใครก็ต้องงง คนเล่นยังงงกูว่ามาได้ยังไง <laughs> มันเคยผมเคยเห็นเอ้ยแป๊บนึงนะ เคยเห็นใน TikTok อยู่ combo กับลูอี้มั้ง เอาเรื่องนี้ โดน stun แต่ว่าเรากดไปแล้วไง มันล้างสถานะได้ เรากดไปแล้วก็ warp ไปนู่นเลย เหมือนมี flicker สองอัน อืมเอาไปก่อนครึ่งหลอด แล้วติดเผาอยู่ยังติดเผาอยู่แต่ว่าตายด้วยดาบแดง ด้วยตัวที่มันดาทูราเมจนะครับก็เลยใส่โพเวสได้ รูสีเขียว หลบก่อนจังหวะนี้หลบก่อนตาย skill หนึ่งเพิ่มความเร็วแล้วก็ ulti โชกหัว คือใน fight ที่ต้องใช้ ulti ดีๆเลยแบบต้องฆ่าใครสักตัวต้องฆ่าดีๆเลยเนี่ย ไม่งั้นยากว่ะ มาตอนนี้ของฟงกับฟูแบบอืมอะไรอย่างไกลบอกเลยยกอย่างไกล flicker ตามไปให้ เรียบร้อยฮะ อัดอั้นมานานต้นเกมหกเจ็ดหกนาทีครึ่งไง ที่โดนจีน่ากดมา <laughs> แอบหนีฟาร์มจนเงินหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ ใส่ได้เหมือนกัน ยืนเผาเผาไปครึ่งหลอด อ่า สดชื่น ถอยดีกว่า เรื่องมานาก็อย่างหนึ่งนะครับก็ใช้ค่อนข้างเปลืองเลย อย่างเงี้ยตามไม่ทัน สายยืนอย่างนี้นะตามไม่ทันครับ โอ้โหเจ็บถอยดีกว่าเพื่อน God Slayer เกิด แบบนี้ตายสองเอาแน่นอนฮะตอนนี้ใส่เลยอันตรงอันติอันตรงอันติ นี่แล้วถ้าเราได้ Dark Slayer นี่ stun สำหรับ Dark Slayer ก็ได้ครับนี่เอเลสนี่ สี่ stack อย่าลืมนะครับว่า ตอน late game อ่ะเราได้ buff God Slayer ใช่ไหมซึ่งมันบวกเท่าไหร่วะถ้าจำไม่ผิด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกช็อตเข้าไปอีกเพิ่มเข้ามาอีกนะครับจาก buff จาก God Slayer อ่าเกาะไฟเกาะสะท้อน นั่นแหละ เผาด้วยพลังแฝงเผาด้วยเออ คราวนี้โอ้โหวายวอดเลยฮะบอกเลย ใครโดนก็ตายฮะ ลองเลย มาลองกันดีกว่า เพิ่มเข้ามาอีกแบบนี้ จะแรงสักเท่าไหร่กันเชียว รอรอจังหวะขึ้นบ้าน นี่สี่นะสี่เปอร์เซ็นต์ บวกเข้าไปอีกนะครับแรงจัด แล้วเพื่อนเข้าไป ตีป้อมไว้ก่อนแล้วกัน อืม รอรับผมนะเพื่อนวัน เดือนปีกูไป ดิบิเจอร์โอ้ ก็เกิดแล้วโดนช็อต ไปกันต่อไปกันต่อนี่ก็ต้องปาดทีเดียว ปาดแฉลบแฉลบก็ตายฮะ ตบมา การสตัน ชื่อภาพเอาไปพันหก กำหมัด กำหมัดตั้งแต่ต้นเกมขอแล้วกันนะครับผม อือหือ ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ยัง เล่นยากว่ะ เออเล่นยากเล่นยากก็ถ้าไม่เกิดจริงๆก็โดนต้นเกมแบบถาโถมเนี่ยผมคิดว่า ไม่กี่ แต่ก็สนุกดีเออแต่ก็สนุกดีนะครับแต่ถ้าเป็น patch ก่อนซานิสผมไม่ไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับมัน อะไรก็ยากไปหมด patch นี้มันก็ดีขึ้นนะล้างทุก skill มันก็มีการเล่นแบบเออใช้ Broken Spear ได้ rune ก็ ใช้แบบโปรลีกที่เขาแบบใช้มาร์กี้ที่เขาใช้นะครับ เป็น rune tank ไปแล้วก็เล่นเป็น damage ดาบแดงชิ้นเดียวแบบนี้ก็ได้เออมันแบบเออเล่นได้เยอะขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ solo rank ก็เล่นยากเล่นยากนะครับก็แต่ใครช่วยนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ